สิมาเตยสู้ปีสู้น้องฟังเดพี่กรรมมื้อนี้
เออ
เออ
ที่แรกฉันก็ว่าจะเต้ยอยู่แต่ฉันเขียนไว้ใน iPad ลืม iPad ไว้ขอนแก่นนะก็เลยไม่ได้เต้ยนำ
ต้องเต้ยทุกคนเออไฟบังคับ
เอาเหรอ
เออ
เอางั้นให้คุณพี่เต้ยก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะ
อืม
เอาเตยเตยสู้ปีสู้น้องฟังผู้ละก่อนผู้ละก่อนเตยมื้อนี้เตยแบบโบราณเตยแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ เออ
เอา
ผมก็บอกก่อนเอาล่ะเต้ย เอา
ไล่เตยบักลาไล่เตย
เอาเต้ยละ
ยังขี้มา อันขออนุญาตเบิ้งปีได้พี่น้องเต้งแล้วบางแรงบางหัน จอดจันให้
จื้อบ่ได้เห็นบ่
เออ วโรกาสมหามงคล วโรกาสมหามงคลงานสมามงคลในพระชนพรรษา ปกเกล้าเหล่าชาวประชาทรงปกเกล้าเหล่าชาวประชาพระกรุณาคุ้มครองของคุณปวงข้ายนยินทวินพระองค์ขอจงทรงพระเจริญขอจงทรงพระเจริญอยู่ยิ่งนานเทินขวัญชาวสยามเกษมสุขอยู่ทุกชั่วยามเกษมสุขอยู่ทุกชั่วยามแซ่สองพระนามวชิราลงกรณ์ปวงข้าวิงวอนเทพไทยเทวาซอยหักษา องค์ท่านให้สุขสำราญอยู่ดลนานยิ่งเป็นมิ่งขวัญในชาวไทยยอดยิ่งยอดยิ่งอ้อยอดยิ่งยอดยิ่งให้ดิ่งจองขอพ้องไทยให้ท่านสดใสพระหฤทัยมีสุของค์ประมุขของไทยทั่วลาพระชนพรรษาเจริญเด้อเจริญเด้อ อาส่งต่อไปที่พี่กำชัย
เทิดไทยในหลวงองค์ภูมิเทิดไทยในหลวงองค์ภูมิวัชิระจากกีของชาวสยามทั่วโลกเราเขาเลี้ยงลือนามทั่วโลกเราเขาเลี้ยงลือนามกษัตริย์ไทยวงงามเป็นนักบินยิ่งใหญ่น้องเก้าถวายทรงพระเจริญ
เอาส่งต่อไปหาน้องต้นน้ำบัดนี้พี่น้อง
ดวงดอกไม้นี่นา ดวงดอกไม้นี่นาดวงมาลาเจ้าเอ๋ยยามมาลมพัดเชยนั่นละมันช่างหอมในส วงว่าแล้วเว้น เอาดวงพวงมาลาละมาแสงเต้าลูกว่าทัน เป็นเต้าเจ้าจะเป็นละของใครนี่จะเป็นละของใคร เจ้านี่ละแม่นแหลมแคนผักแวนนอละแม่นเครือคำสร้างบ่ไป เกิดคำรอยเอ็ดคำบอนไอนี่อยู่เมืองรอยเอ็ดบอนไอนี่อยู่เจ้าสร้างมาเกิดลับหลอนนี่เจ้าสร้างมานอน ลับลีเจ้าสร้างมาเกิดอยู่พี่โตอายสองบ่เห็นละจังว่าเมื่อนำบ่เมื่อนำละพี่ไสบ่เมื่อนำละพี่ไสบ่ขันเมื่อนำอายค่ารถอายบ่ให้เสียค่าเฮืออายบ่ให้จ้างอายสิตายเด้อละแม่นเป็นสร้างเอราวัณให้เจ้าขี่อายใส่เป็นสารรถแท็กซี่แท็กซี่ก็แท็กซี่แท็กซี่พาน้องแม่นขี่ไปสันดอกว่านานวลนา ลันนานานวลนาหางตาคนงามเอ้ย
เอาส่งต่อไปหาหมอลำท่องสีบัดที่เนี่ย
เอา ว่าสิบ่เตยอยู่ให้เตยอยู่บ่
เอาเต้ยแล้วเนาะ
เอาค่าข้อนิ้วก็พอเนาะ มาเถิดละไปเที่ยวอีสานมีของโบราณด้วยกันละแบกนาหาสิ่งที่บ้านเชียงบ้านยาของมีราคานับเป็นพันปี ลวดลายดินเผาอันโตเตาละของดีมากโอ้ยตำหลาย
เอาบืนเย่บืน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 
ตำหลาย เปลี่ยนขี้ให้หนูนะพี่
เอาสับขี้เวลาสับขี้
ให้หนูลองดีๆเนี่ย เอาขี้อีไม่เนอก็ได้
โอ้ยเป็นตาลีโตนใหญ่แล้วหายได้บืนเตย พี่น้องเอ้ยนี่คือศิลปวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานเมื่อนี้ลูกหลานวงโปงล่างสินไส้หยิบยกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเอิ้นว่าการสาธิตการเตยโบราณ
มาเถิดเราไปเที่ยวอีสานมีของโบราณด้วยกันแบบนา เส้นที่บ้านเชียงบ้านยาของมีราคานับเป็นพันปี ลวดลายดินเผาคันโตโตละของดีมากดี มีฮอดกระดูกของผีมีเป็นพันปีของดีโบราณ น้องหันตั้งอยู่หย่อนหย่อน น้องหันตั้งอยู่หย่อนหย่อนจังหวัดอุดรธานีเพียงจุ่มกลุ่มเลาะผู้พันลงมาแต่ไต ไล่แก่แต่ผู้สนไปนำว่าสิไปน น้องบ่ยามว่าดีลอยหิบมามียามว่าดีลอยหิบมามี โอ้ยใครเนี่ย ลองตำสิตาย
เอาน้องปลาเก๋าปิดท้ายจักหนึ่งก่อนดูล่ะ
เอาที่เดียวกับแม่เนี่ยล่ะ
โอ้ยตายซะเนาะ มาใต้กันเถอะพี่จ๋ามาใต้กันเถอะพี่จ๋ามาสิมาลอยกระทง โอ้ยที่ไหนนี่ ไปละหลงร่องน้ำ เอาหัดอวยลงสาอาจารย์นักดนตรี ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์เป็นเมืองสำคัญของภาคอีสานมีของวัตถุโบราณเก่าแก่นมนานพระธาตุขอนแก่น ขอเชิญพี่น้องแฟนๆไปเที่ยวขอนแก่นแดนงามศูนย์กลางของภาคอีสานเที่ยวเทศกาลเส้นมีผ้าไหม ส่งเสริมประเพณีไทยผูกจิตผูกใจผูกแขนมันเสี่ยวอีสานรักเดียวใจเดียวเชิญไปท่องเที่ยวบึงแก่นนครเบิดอ่อนซ้อนทั้งพุ่นดินแดนดอกพุนบานอยู่กลางทุ่งไปประสงค์อยากไปเที่ยวเล่น เห็นแล้วบ่อยากเมื่อลองไปจากเทือเบิ่งเด้อขอนแก่นขอนแก่นขันอยากมีแฟนอยู่ทางพุ่นอยู่ทางพุ่น บัดที่นี่พี่ เพิ่นฝากมาประกาศตามหาสันเด ประกาศตามหาคนหาย รุ่นพี่สินไส้สันเด ซื้ออันองค์อิงอุ้งอิงอย่างสักอย่างนี่แหละเพิ่นอยู่ใส่เฮือ ประกาศตามหาจากอาจารย์คณราชโอ้พุ่นดิโอ้ยสู้มือไวๆรุ่นพี่สินไส้ของเฮา สนับสนุนสุดงามๆในมือนี้ขอบคุณครับ โอ้ย Happy Birthday พร้อม Happy Birthday Happy Birthday to you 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 Happy Birthday to you โอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่เด้อร่ำรวยเงินทอง เอาเจ้าของวันเกิดลูกพ่อในเร็ว โอ้ยสวดให้เพิ่นในพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่เด้อ อุ้ยสะอ่อนหลายนี่แหละเขาจังว่าสายเลือดสินไส้เนาะ
เอาก็คือมอยมอยลง ขอบคุณค่ะ
เอาท้องสีมานี่
อะไร
อันมือนี่พี่องค์อิงเป็นถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิด ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณกับสินไส้เป็นรุ่นพี่สินไส้หมอลำทองสีอวยพรพี่องค์อิงหน่อยเร็ว
ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารทรัพย์สมบัติมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยเงินทองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วไซขอให้ความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญเอวัง
สาธุ เอ๊ะคือคุณก็จังได้ยินอยู่อันมักมาถวายสังฆทานมังคำนี่ล่ะ